บุกรวบรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลคาโต๊ะทำงานหลังเรียกรับเงินลูกจ้างจนทนไม่ไหวร้องตำรวจเข้าช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.ร่วมกันจับกุมรักษาการปลัดยศพันจ่าเอกอายุ 52 ปี พร้อมของกลางเป็นธนบัตรใบละ 1,000 บาทจำนวนเงิน 5,000 บาท วางอยู่ที่โต๊ะทำงานของรองปลัดตำบลหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเข้าทำการจับกุมโดยจับกุมได้ในห้องทำงานเทศบาลตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ สืบเนื่องจากกรณีที่มีการเรียกรับสินบนจากการรับสมัครบุคคลจ้างเข้าทำงานของหน่วยราชการต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.ได้ทำการจับกุมตัวพันจ่าเอกรายนี้หลังจากที่ผู้เสียหายหลายรายออกมายื่นเรื่องร้องเรียนต่อปปป.ให้ทำการตรวจสอบกรณีเรียกรับผลประโยชน์จากการรับสมัครบุคคลจ้างเข้าทำงานภายในหน่วยโดยอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการขณะรับเข้าทำงานคิดราคาต่อคนคนละ 20,000 บาทจนกระทั่งมีการสืบสวนสอบสวนและพบว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์จริงปัจจุบันยังคงทำอยู่ประจำไม่เกิดความสำนึกหรือเกรงกลัวต่อกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.จึงขอหมายจับต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 6 ลงวันที่ 21 มีนาคม 2567 ก่อนวางแผนเข้าจับกุมตัวพร้อมตรวจยึดของกลางเป็นเงินจำนวน 5,000 บาทรวมถึงเอกสารที่เกี่ยวข้อง โดยภายหลังการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันตรวจค้นหลักฐานเอกสารและตรวจสอบอีกครั้งก่อนที่จะนำตัวผู้ต้องหามาทำการสอบสวนและส่งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 6 ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โดยจากการสอบถามผู้ต้องหาให้การปฏิเสธว่าไม่รู้เห็นเรื่องดังกล่าวและเชื่อว่าเป็นการเมืองภายในปัจจุบันตนรักษาราชการในตำแหน่งปลัดเทศบาลอำเภอหล่มเก่าและยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองซึ่งหลังจากนี้ก็จะเตรียมยื่นขอประกันตัวและเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายต่อไป